สวัสดีค่ะ ปาริชาติถมยาหรือครูป๊อป วันนี้เรามาพบกันกับแลบที่ 4 การสรุปองค์ความรู้เกี่ยวกับการเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาค่ะ โดยจะเป็นวิดีโอที่อธิบายขั้นตอนและกระบวนการการสร้างชิ้นงานในแลบต่างๆ ซึ่งเรามีทั้งหมด 3 แลบค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของแลบที่ 1 นะคะ จะพูดถึงการสร้างแบบทดสอบโดย Canva AI ค่ะ โดยนะคะเราจะมีตัวช่วยทั้งหมด 4 ตัวนะคะ 1 ก็คือ Canva AI นะคะ 2 คือ AppScript 3 Google Sheet และ 4 Google Doc ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนนะคะ การสร้างชิ้นงานกันเลย เราจะเข้าไปที่ Google Drive ที่เราอยากจะใช้นะคะ เลือก My Drive เสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ New Folder ตั้งชื่อโฟลเดอร์เพื่อเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ Create ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกเข้าไปในโฟลเดอร์ เสร็จแล้วให้เราคลิกขวาค่ะ เลือก Google Doc นะคะ เปิดมาเพื่อเราจะเอา prompt มาวางก่อน เรา prompt มาวางตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ พอตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะไปก๊อปหรือไปเขียน prompt นะคะ ในที่นี้มี prompt อยู่แล้ว เราจะใช้วิธีการ Copy เพื่อเอาไปวางไว้ใน Google Doc นะคะ เพื่อที่งานจะได้อยู่รวมกัน วางได้เลยค่ะ พอวางเสร็จแล้วนะคะ ตรงที่เป็น XX สีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์นะคะของ AppScript และ Google Sheet มาวางค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่โฟลเดอร์เหมือนเดิมนะคะ คลิกขวา Google Sheet ค่ะ เปิดขึ้นมาตั้งชื่อ Google Sheet ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นชื่อเดียวกันเลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่ Data นะคะ ตรงชีตตรงนี้ให้เปลี่ยนชื่อเป็น Data ได้เลยค่ะ เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วไปที่ App Script ค่ะ ตั้งชื่อ App Script ให้เรียบร้อยเป็นชื่อเดียวกันเลยนะคะ พอตั้งชื่อเสร็จแล้วให้เราลบโค้ดที่มีมานะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วไปที่ Deploy ค่ะ เลือก New Deployment นะคะ เลือกที่ฟันเฟืองตัวนี้นะคะ Web App ค่ะ เสร็จแล้วให้มาเลือกข้างล่างนะคะ เป็น Anyone เข้าถึงได้ทุกคนแล้วก็ Deploy เลยค่ะ เสร็จแล้ว Copy Link ตรงนี้นะคะ ไปวางที่ prompt ของเรานะคะ ที่เราวางไว้ จะวางที่ prompt ตัวแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางของ App Script ต่อไปนะคะ อีก 2 ลิงก์เราจะกลับมาที่ Google Sheet ของเรานะคะ ไปที่แชร์ค่ะ เลือก ตรงนี้นะคะให้เป็น anyone เหมือนกันนะคะ เข้าถึงได้ทุกคนเสร็จแล้ว copy link ค่ะ copy link เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากลับมาที่ prompt เหมือนเดิมนะคะ แล้ววางลิงก์ที่เรา copy ลงไปได้เลย ทั้งสองที่เลยนะคะ หลังจากวางลิงก์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่ Canva เลยค่ะ เลือกที่ Canva AI นะคะ เสร็จแล้ววาง prompt ลงไปได้เลยค่ะ ตรวจเช็ค prompt ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ run ได้เลยค่ะ AI ก็จะเขียนโค้ดให้เราแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่นะคะในการรอ แล้วแต่โค้ด เสร็จแล้วเราก็จะได้ระบบแบบนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นแบบทดสอบที่เราสร้างนะคะ เสร็จแล้วให้เราก๊อปโค้ดตรงนี้นะคะที่ AI สร้างให้ไปวางในหน้า Apps Script แบบนี้เลย เสร็จแล้วกด deploy อีกหนึ่งทีนะคะ ในกรณีที่เราเปลี่ยนโค้ดใหม่ กด manage deploy นะคะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลือกเป็น new version นะคะ เสร็จแล้วกด deploy ค่ะ ตรงนี้ในส่วนของการยืนยันนะคะ assign account เลือกเมลที่เราจะใช้ assign นะคะ เลือก Allow ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ถือว่าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้แบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ เข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เรารีเซ็ตหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเริ่มทำแบบทดสอบได้เลย เราก็จะทำแบบทดสอบไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อ test ระบบ เสร็จแล้วนะคะ บันทึกคะแนนระบบก็จะมาอยู่ในฐานข้อมูลใน Google Sheet ที่เราสร้างนะคะ เสร็จแล้วให้ใช้เลือกใช้ดีไซน์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เรามาที่แชร์นะคะ เพื่อเตรียมเผยแพร่มาที่เว็บไซต์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ตั้งชื่อได้เลยนะคะ เพื่อเตรียมการเผยแพร่ เสร็จแล้วคลิกที่เผยแพร่ค่ะ รอสักครู่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเราพร้อมที่จะก๊อปลิงก์นะคะ ไปได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแชร์ได้เลยนะคะ หรือเราจะลองเปิดดูหน้าเว็บนะคะ นี่เลยเว็บของเราจะเป็นหน้าตาแบบนี้เวลาคนเข้ามา อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของส่วนแรกนะคะ ของการ ทำแบบทดสอบผ่าน Canva AI นะคะ ซึ่ง ปัญหาที่พบนะคะ ปัญหาที่พบก็คือเมื่อทำแบบสำรวจเสร็จแล้วเนี่ย บางทีข้อมูลก็ไม่ถูกบันทึกค่ะ อาจจะต้องตรวจสอบหรือ ตรวจสอบเมลต่างๆ ที่เราเอามาใช้อะค่ะ ว่าเราอนุญาตเรียบร้อยหรือยังนะคะ อาจจะต้องเช็คตรงนี้นิดนึงนะคะ ส่วนประโยชน์และการนำไปต่อยอดการใช้งานเนี่ย ก็คือสามารถไปสร้างแบบทดสอบหรือแบบสำรวจนะคะ อย่างง่ายได้เลยนะคะ แล้วก็ จะสามารถใช้เก็บข้อมูลนักเรียนหรือเก็บคะแนนนักเรียนย่อยๆ ได้เลยค่ะ เรามาต่อกันที่ lab ที่ 2 เลยนะคะ lab ที่ 2 นะคะ คือการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้แบบทดสอบใบงานและการเขียนโครงการนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดย lab ที่ 2 นี้นะคะ ตัวช่วยของเราจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ 1 ก็คือ Gemini นะคะ 2 คือ Google Drive และ 3 Google Doc ค่ะ จะสังเกตว่าเครื่องมือน้อยลงนะคะ ในขั้นตอนการสร้างแผนนะคะ เราจะเลือก Drive ที่เราต้องการใช้ก่อนค่ะ มาที่ Drive นะคะ คลิกขวาเลือก Google Doc ค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้สร้าง ในกรณีนี้นะคะสร้างไว้แล้ว เราจะเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตรงแถบเมนูด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นแถบเมนูที่เราสร้างไว้เพื่อให้หางานง่ายขึ้นค่ะ เราจะมาสร้างรูปตรงนี้ก่อนนะคะ โดยเราจะนำพร้อมตรงนี้นะคะ ไปวางในเครื่องมือ Gemini นั่นเอง พอวางแล้วนะคะ เราก็จะเอสไซรูปออกมาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเอามาวางค่ะ จะได้รูปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราจะมาสร้างแผนกันค่ะ โดยเราจะใช้พร้อมที่ได้มานะคะ ไปวางใน Gemini เหมือนเดิมนะคะ แล้วทาง Gemini เนี่ยเขาก็จะสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ให้เราแบบนี้เลย เราก็สามารถที่จะก๊อปนะคะ แล้วก็ไปวางใน Google Doc ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรวจเช็คจัดระเบียบให้เรียบร้อยค่ะ เลือกมาสักหนึ่งแผนนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยเราเลือกแผนที่ 20 ค่ะ เลือกแผนที่เราสนใจเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปสร้างแผนแตกย่อยกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้พร้อมที่ได้มานะคะ เราก็จะนำพร้อมไปวางที่ Gemini เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเราก็ให้เขา generate ออกมาค่ะ เราก็จะได้แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ตามตัวชี้วัดนะคะ ที่ใกล้เคียงที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก๊อปมาวางที่ Google Doc เหมือนเดิมแบบนี้เลยค่ะ จัดระเบียบแบบเดิมนะคะ เพราะว่าการก๊อปมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นระเบียบมากมายนะคะ เราก็มาจัดเรียงให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งการวัดและประเมินผล ต่อไปอันที่ 3 นะคะ เราจะเอาแผนที่เราได้เนี่ยมาสร้างแบบทดสอบหรือข้อสอบต่างๆนะคะ เราจะนำมาวางที่ Gemini เหมือนเดิมค่ะ พร้อมวางได้เลย เสร็จแล้ว Gemini นะคะ ก็จะ generate ข้อสอบให้เรานะคะ อยากได้กี่แบบกี่อย่างนะคะ เราใส่พร้อมไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก๊อปไปวางได้เลยค่ะ มีเฉลยให้เราพร้อมเลยนะคะ อยู่ที่เราเขียนพร้อมเลยค่ะ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปในส่วนของงานที่ 2 นะคะ ก็คือการเขียนโครงการนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรามา generate รูปกันดีกว่า เพื่อให้โครงการน่าอ่านนะคะ Copy prompt เลยวางที่ Gemini เหมือนเดิมให้เขาสร้างรูปออกมาให้เสร็จแล้วดาวน์โหลดที่เดิมเลยค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราเอามาวางนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเขียนโครงการกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราจะหาตัวอย่างนะคะ วิธีการเขียนโครงการและก็รูปแบบแบบฟอร์มของการเขียนโครงการไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะก๊อป prompt ที่เราได้มาเลยค่ะ วางที่ Gemini เหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับ ระบุไปด้วยนะคะว่าเขาอ้างถึงโปรเจกต์หรือตัวอย่างของโครงการนะคะ หรือแบบฟอร์มของโครงการที่เราหาไว้นะคะ แนบไฟล์ไปด้วย เสร็จแล้วเขาก็จะ generate มาให้นะคะ ตามรูปแบบหรือแบบฟอร์มวิธีการโครงการที่เราแนบไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางเหมือนเดิม จัดรูปแบบให้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ตามโครงการที่เราต้องการนะคะ ตรงไหนเราไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกต้องเราก็ปรับค่ะ ถือว่าเป็นอันเสร็จค่ะสำหรับการเขียนโครงการนะคะ แล้วก็การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ในส่วนของ lab ที่ 2 นะคะ ซึ่งจากการสร้างนะคะ แผนการจัดการเรียนรู้แล้วก็เขียนโครงการนะคะ ใน lab ที่ 2 เนี่ยปัญหาที่พบนะคะก็คือข้อมูลอาจจะไม่ได้ตรงตามความต้องการของเรามากนักนะคะ เราอาจจะต้องอ่านแล้วก็ปรับเนื้อหาตามรูปแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วประโยชน์นะคะ และการนำไปต่อยอดในการใช้งานเนี่ยได้หลากหลายเลยค่ะ เราสามารถเอาไปสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยขึ้นนะคะ ตามความต้องการของเรานะคะ สามารถสร้างแบบทดสอบใบงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เขียนโครงการได้ตามรูปแบบได้เร็วและง่ายตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องเสียเวลานั่งพิมพ์ค่ะ อาจจะต้องเสียเวลาปรับนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแลบที่ 3 กันเลยค่ะ แลบที่ 3 นะคะ เราจะพูดถึงการสร้างคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการศึกษาในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งแลบที่ 3 เนี่ยจะขอแบ่งเป็น 2 part นะคะ part แรกก็คือการสร้างวิดีโอจาก Veo 3 นะคะ Gemini นั่นเอง และการสร้างพอดแคสต์ Lip Sync นะคะ AI นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของงานแรกนะคะในการสร้างคลิปวิดีโอคือการสร้างคลิปวิดีโอนะคะ Veo 3 นะคะ โดย Gemini นะคะ ร่วมด้วยกับ ChatGPT และ CapCut ค่ะ ขั้นตอนในการสร้างแลบที่ 3 นะคะ เราจะเขียน prompt นะคะ ให้เขาสร้างตัวละครสร้างฉากนะคะ โดยแนบรูปของเราไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เขา gen เป็นภาษาอังกฤษให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่า แอปจะทำงานเสถียรนะคะในการใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในการสร้าง prompt เราจะใช้ได้ทั้ง Gemini และ ChatGPT เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะก๊อปทีละฉากค่ะ เพื่อเอามาให้นะคะตัว Gemini Veo 3 นะคะ generate วิดีโอให้นะคะ โดยจะได้ครั้งละ 8 วินะคะ เราจะต้องใช้ การ gen หลาย ๆ ครั้งนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำวิดีโอนะคะมาตัดต่อใน CapCut กันได้เลยนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะมีทั้งคอมพิวเตอร์หรือiPad หรือมือถือนะคะ สามารถโหลด CapCut เพื่อตัดต่อได้ตามความสะดวกและความต้องการของแต่ละคนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนั่งลงได้ค่ะ วันนี้อากาศดีเรามาเริ่มเรียนกันดีกว่า นี่คือสิ่งที่ครูตั้งใจเตรียมมาสอนวันนี้ค่ะ มาลุยกันเลย
โอ้โห ครูครับ เตรียมการสอนหรือเตรียมไปชิงโชคเซเว่นอีเลฟเว่นครับ เยอะมาก
แหมแล้วจะรับคณิตศาสตร์หรือภาษาไทยเพิ่มเติมดีจ๊ะ
เรามาในส่วนของการสร้างวิดีโออย่างที่2นะคะ ก็คือการสร้างพอดแคสต์โดยมีการ Lip Sync AI เข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ โดยเครื่องมือที่ใช้นะคะจะคล้ายๆกันค่ะ คือ Gemini นะคะ ChatGPT CapCut แล้วเราจะเพิ่มตัว Minimax ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อใช้โคลนเสียงแล้วก็นำเสียงเนี่ยไปตัดต่อ เพื่อเทียบเสียงกับตัวละครใดตัวละครหนึ่ง ให้เป็นเสียงเรานั่นเองค่ะ โดยขั้นตอนนะคะ เราจะเริ่มจากการที่เราให้ ChatGPT นะคะ ช่วยเขียนบทสนทนานะคะ ในการสร้างพอดแคสต์ในเรื่องที่เราสนใจนะคะ พอเขียนพร้อมเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะ generate ออกมาให้นะคะ อย่าลืมสร้างเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่บทสนทนาที่เป็นภาษาไทยเนี่ยให้เราคงไว้เหมือนเดิม ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังน้อยเกินไปให้เรา generate ต่อเพิ่มได้นะคะ สั่ง AI ได้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างรูปใน Gemini นะคะ สร้างรูปเสร็จแล้วเราก็จะนำบทสนทนาตะกี้ที่เราสร้างใน ChatGPT นะคะ มาใส่ในตัว Gemini ค่ะ โดยเราจะเอาบทสนทนามาทีละน้อยๆนะคะ เพราะว่า 1 ครั้งเนี่ย Veo 3เนี่ยเราสร้างได้แค่ 8 วิ อาจจะต้องสร้างหลายอันหน่อยเพื่อต่อกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะเข้าไปที่ Minimax นะคะ แล้วก็ add เสียงนะคะ เป็นเสียงอะไรก็ได้ค่ะที่เราอัดไว้ให้เป็นเสียงเรานะคะ ใส่เข้าไปสัก1นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตั้งตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยค่ะ เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราให้เราติ๊ก I confirm ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วกด generate ได้เลยค่ะ ตรงนี้อาจจะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอได้เสียงมานะคะ ให้เรากด confirm ได้เลย ตั้งชื่อเสียงของเราให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งง่ายๆได้เลยค่ะ save code save voice เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเสียงไปใช้นะคะ ให้เรากดที่คำว่า use ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราไปก๊อป เสียงนะคะของตัวละครที่เราต้องการจะให้เป็นเสียงเรานะคะ ก๊อปมาได้เลย เสร็จแล้วนะคะ Copy นำมาวางค่ะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว generate ได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเสียงของเราก็จะเป็นเสียง ของข้อความที่เราก๊อปมาค่ะ ถ้าไม่พอใจให้กด generate ใหม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะมากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เสียงก็จะกลับไปอยู่ในเครื่องของเรานั่นเองค่ะ ที่เราบันทึกไว้ พอเราได้ทั้งภาพทั้งวิดีโอแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดต่อเพิ่มต่อเลยใน CapCut นั่นเองค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมถนัดในมือถือนะคะ ก็เลยใช้มือถือในการตัดต่อ พอตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งเสียงทั้งภาพนะคะ ก็จะได้ผลงานออกมาประมาณนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคน สวัสดีคุณเกอร์ด้วยค่ะ วันนี้เราจะขอชวนคุณเกอร์มาเล่าเรื่องวรรณคดีไทยยังไงให้เด็ก Gen Alpha ฟังแล้วสนุก คุณเกอร์เคยคิดไหมว่าถ้าเราต้องเล่าขุนช้างขุนแผนให้เด็ก Gen Alpha ฟังจะเหลือกี่ประโยค
อื้อหือไม่น่าเกิน 3 ประโยคนะ ผู้ชายเจ้าชู้คนหนึ่งชื่อขุนแผนมีเมีย7คนแล้วเพื่อนก็หักหลังจบแล้วเด็กก็จะถามกลับว่าแล้วทำไมไม่บล็อกกันไปเลยอะพี่
หรือถ้าเป็นพระอภัยมณีเราก็พูดแค่เป่าปี่แล้วสาวหลง แถมยังจีบผีได้อีก
เด็กก็ร้องว้าวพระเอกสาย multi
สุดท้ายเราต้องเล่าแบบสรุปเร็วๆเหมือนพาดหัวคลิป YouTube ขุนแผนโดนเทเพราะแอบมีเมียเพิ่ม
แต่ข้อดีคืออย่างน้อยเด็กก็ยังรู้จักนะเล่าสั้นๆแต่ให้เขาอยากรู้อีกต่อ
วรรณคดีไทยก็เหมือน TikTok ต้องกระชับดึงดูดแล้วค่อยเล่าให้ลึกทีหลัง
ใช่เริ่มจากคำว่าดราม่าหนักมากแล้วค่อยใส่สาระทีละนิดถ้าขุนช้างมี IG เด็กน่าจะเข้าใจเร็วขึ้นอ่ะ
จริง ไบโอต้องเขียนว่า ใจบาง รักแรง เจ็บบ่อย
แน่นอน <laughs> สตอรี่วันนี้โดนขุนแผนเทแล้วเขาไปมีใหม่ชื่อพิมพิลาไลยเศร้ามากแม่
โอ้ยถ้าเป็นยุคนี้นะ นางวันทองคงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ว่าเลือกใครดี
เราก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์เด็กๆว่าขุนแผนนี่ toxic มากพี่
แต่นั่นแหละมันก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเล่าดีๆเด็กก็อินนะ
ไม่ต้องท่องก็ได้ขอแค่เข้าใจแล้วเขาจะจำเอง
เพราะวรรณคดีไม่จำเป็นต้องอยู่ในหนังสือเรียนอย่างเดียว แต่อยู่ในใจได้เหมือนกัน
สั้นได้แต่หัวในวรรณคดีต้องยังอยู่
ขอบคุณคุณเกอร์นะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยเรื่องสนุกๆกับเราและครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ซึ่งในส่วนของ lab ที่ 3 นะคะ ในการสร้างคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการศึกษาในชีวิตประจำวันทั้ง 2 วิดีโอนะคะ 1 เลยปัญหาที่เราพบก็คือข้อจำกัดจำนวนครั้งในการสร้างนะคะ แล้วก็แต่ละครั้งที่สร้างเนี่ยได้เวลานิดเดียวนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยบางทีนะคะการเขียน prompt นะคะ ก็ทำให้วิดีโอเนี่ย generate มาไม่เหมือนเดิมบ้าง แตกต่างไปบ้างนะคะ โดยนะคะเราอาจจะต้องปรับโดยการเขียน prompt ให้แม่นยำนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะเน้นที่ภาษาอังกฤษนะคะ เพราะ prompt จะฉลาดกับภาษาอังกฤษ แล้วประโยชน์นะคะในการนำมาใช้ก็มากมายเลยค่ะนำไปสร้างวิดีโอนะคะ ได้อย่างเหมือนจริงนะคะ แล้วก็นำไปสร้างสื่อการสอนต่างๆ ได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของ lab ที่ 4 นี้นะคะ ก็คือ lab นี้นั่นเองนะคะ ก็คือการสรุปองค์ความรู้นะคะที่เราได้ใช้ lab ทั้ง3 lab ไปนะคะ ซึ่งในส่วนของทั้ง3 lab ที่เราใช้ไปเนี่ย AI ที่เราใช้นะคะ ก็จะสรุปได้ดังนี้เลยค่ะ lab ที่ 1 ก็คือเราจะใช้ Google Doc นะคะในการ save prompt นะคะ แล้วเราจะใช้ Google Sheet นะคะในการ สร้างนะคะฐานเก็บข้อมูลนะคะที่ลิงก์กับ Apps Script นะคะ แล้วก็ลิงก์กับ Canva อีกทีพอเราได้ prompt นะคะไปวางที่ Canva เนี่ยเราก็จะก๊อป prompt มาใส่ที่Canva แล้วก็ generate ออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็นำโค้ดนะคะมาใส่ที่ Apps Script เพื่อเวลาที่เราทำแบบทดสอบหรือเด็กๆ หรือใครทำแบบทดสอบหรือแบบสำรวจเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็จะถูกแบบ backup นะคะกลับมาที่ ตัว Google Sheet ของเรานะคะ เพื่อให้เก็บข้อมูลได้ง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของ lab ที่ 2 นะคะ ตัวที่เราใช้ก็จะมี Google Drive นะคะที่ใช้เก็บงานนะคะ ตัว Gemini นะคะที่ใช้ generate นะคะ แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ แบบทดสอบต่างๆนะคะ โครงการหรือใบงานต่างๆที่เราใช้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ Google Doc นะคะในการเก็บข้อมูลนะคะเซฟข้อมูลและก็เรียงข้อมูลให้สวยงามนั่นเอง เพื่อนำไปใช้ต่อหรือเผยแพร่ต่อนั่นเองค่ะ แลบที่ 3 นะคะ เราจะใช้ ตัว Gemini หรือตัว ChatGPT นะคะ ช่วยในการเขียน ฉากต่างๆ บทสนทนาต่างๆ หรืองานวิดีโอต่างๆ ที่เราอยากจะสร้างนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำไป generate ใน Veo 3 Gemini นะคะ ซึ่งหลังจากเรา generate วิดีโอแล้วเนี่ย เราก็จะนำวิดีโอเนี่ยมาต่อกันนะคะ ตัดต่อผ่าน CapCut นะคะ หรือถ้าเราอยากจะให้เป็นเสียงเราเนี่ย เราก็จะเอาไปเข้าใน อัดเสียงเราไปใส่ใน Minimax นะคะ แล้วนำบทสนทนาเนี่ยไปใส่ทีละประโยคนะคะ เพื่อให้เราได้บทสนทนาที่เป็นเสียงเราออกมา แล้วนำไปตัดต่อนะคะใน CapCut ต่ออีกทีนั่นเองค่ะ การใช้ AI ทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่เห็นก็คือในการเรียนวิชานี้นะคะ AI เนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะหนึ่งเลยคือช่วยสร้างแบบทดสอบแบบสำรวจต่างๆ ช่วยสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ ช่วยสร้างใบงาน ข้อสอบ ช่วยสร้างโครงการ และช่วยสร้างวิดีโอนั่นเองค่ะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ เราอย่าใช้ AI แล้วคิดว่า AI จะควบคุมเรานะคะ เพราะมนุษย์เราเป็นคนสร้าง AI AI จึงสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับมนุษย์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบแลบที่ 4 เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ